คุณแม่อย่าเป็นอะไรนะคะ คุณแม่ต้องไม่ทิ้งหนู คุณแม่ต้องไม่ทิ้งหนูเหมือนตอนเด็กๆอีก
ฉันขอฝากให้ลูกอยู่กับพี่สักพักหนึ่งนะจ๊ะ สุขสมอยู่กับลุงกับป้าไปก่อนนะลูกนะ
แล้วน้องล่ะคุณแม่
น้องก็อยู่กับแม่ไงจ๊ะ
ทำไมน้องได้ไปกับแม่แต่หนูต้องอยู่กับลุงกับป้าด้วย
ก็แม่ต้องไปทำงานไงลูกแล้วก็น้องยังเล็กน้องไม่สบายด้วย
ไม่เอาแต่หนูจะอยู่กับแม่
หนูโตแล้วนะลูกนะหนูดูแลตัวเองได้แล้วหนูอยู่กับลุงกับป้าไปก่อนนะ เดี๋ยวพอหนู อยู่ไปสักพักหนึ่งแล้วน้องโตแล้วแม่จะมารับหนูไปนะลูกนะ นะไปพี่ฝากหน่อยนะคะ ฝากหน่อย
แม่หนูจะอยู่กับแม่
ไปลูกไป
แม่แม่อย่าทิ้งหนูหนูไม่อยากอยู่กับลุงกับป้าแม่ แม่อย่าทิ้งหนู แม่อย่าทิ้งหนูหนูไม่อยากอยู่กับลุงกับป้าแม่ แม่อย่าทิ้งหนูหนูไม่อยากอยู่กับลุงกับป้าแม่ แม่อย่าทิ้งหนูหนูไม่อยากอยู่กับลุงกับป้าหนูจะอยู่กับแม่ แม่ แม่อย่าทิ้งหนูหนูไม่อยากอยู่กับลุงกับป้า แม่ แม่ หนูไม่อยากอยู่กับลุงกับป้า
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
เป่าเลยลูกเป่าแรงๆลูกเป่าเลยเป่าเลยอีกนิดนิดช่วย
ไปชวนสุขสมมาร่วมสนุกได้สิลูก
ไม่ต้องไปชวนหรอกให้อยู่ในห้องนั่นแหละ
งั้นแบ่งเค้กไปให้สุขสมหน่อยนะ
ไม่เหลือเผื่อใครหรอกเดี๋ยวไปแจกเพื่อนบ้านก็หมดแล้ว
นี่ ยังไงสุขสมก็เป็นหลานของฉันนะ แบ่งไปให้หน่อยไม่ได้หรือไง
หลานคุณนิสัยไม่ดีหน้ามึงหน้างอไม่เคยพูดดีกับฉันสักคำหนึ่งฉันไม่ให้แล้วเค้กเนี่ยนะฉันเป็นคนซื้อแค่หลานคุณอยู่บ้านของฉันกินข้าวบ้านฉันมันก็เกินพอแล้ว ลูกทานเค้กกันนะคะ แม่ไม่เผื่อข้างบ้านละทานกันเลยอร่อยมาก เดี๋ยวนะ ให้น้องก่อน
ต้องการแค่ความรัก ให้ฉันได้พักพิง สักคนที่รักจริง อยู่ไหนทำไมไม่เคยเดินมา หมดแรงจะยืนแล้ว หมดแล้วเมื่อรู้ว่า ความรักที่ได้มา ไม่เคยมีตัวตน